หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ รายการสบายสบาย Channel ค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู อบไก่ปี๊บนะคะ อบไก่ปี๊บโดยบ่ต้องใส่ฟางนะคะ กะเห็นหลายๆคลิปเพิ่นกะ ไปส่องเบิ่งวิธีเฮ็ดคือกัน ผสมค่ะ ก็สิมี กระเทียม อันนี้จะเป็นตะไคร้นะคะ ฮากผักชี แล้วก็พริกไทยดำค่ะ ส่วน อันนี้ก็สิเป็น นี่ค่ะ ไก่ ก็สิเป็นไก่พันธุ์นะคะ ใส่พอดีพอดีค่ะ เวลาเราสิเอา อันนี้ เอาไปอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตำค่ะ พอแล้วค่ะ มันเราสิมาปรุงนะคะ ก็สิปรุงใส่ครกเลยค่ะพี่น้อง ใส่รสดีก่อน แบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไผสูตรมันค่ะ ใส่รสดีแล้ว น้ำตาลค่ะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย ใส่หลาย ซีอิ๊วขาว อันนี้สำหรับหมักไก่สองตัวนะคะ ใส่ซอสหอยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อยค่ะ ให้ไก่มันมีสีสัน มันจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็คนค่ะ อันนี้คือ ซอสในการหมักไก่ คนจนกว่าเครื่องปรุงที่ปรุงลงไปเนี่ยมันละลายค่ะ มันก็จะได้รสชาติ เราก็อาจจะซิม ลองซิมรสชาติก่อน ใครแบบมักแบบรสชาติแบบใดก็เอาตามที่เจ้าของมักนะคะ นะคะ ขออนุญาตชิมก่อนเนาะ มันจะออก หวานหน่อยๆนะคะ ให้มีรสชาติ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปหมักไว้กับไก่ค่ะ พอรสชาติคงที่แล้วเดี๋ยวเอาไปหมักไว้กับไก่จ้ะ นี่ค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะ เอาไก่ไปอบใส่ปี๊บนะคะ ตอนนี้พ่อครัวกำลัง จัดระเบียบไก่ค่ะ มึงค่ะ <laughs> มึงค่ะพ่อครัว โอเค เฮาสิมาเบิ่งเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เอาปี๊บงุ้มค่ะ โอเค ทำไม โอ้ พี่น้องเบิ่งเด้อ ว้าว ว้าว ว้าว
ระวังขาถืก
ค่ะ อีกอะไรอีกจักหน่อย อีกสักประมาณจักนาทีเนาะ เมื่อกี้นี่ 20 นาทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิอบอีกต่ออีกจักหน่อย สักประมาณ 5 นาทีเนาะ จักประมาณ 5 นาที เพราะว่าไก่มันได้ที่แล้วนะคะ เนื้อมันกำลังอันนั้น แต่ว่าให้มันสุกอีกจักหน้อยหนึ่งนะคะ เนี่ย อีก 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราเอาปี๊บคว่ำไว้คือเก่านะคะ
บัดนี้ก็สิเปิดปี๊บรอบสุดท้ายครับ หลังจากที่เอาลงรอบที่สอง เช็คว่ามันสุกบ่สุก อุณหภูมิได้บ่ได้ครับ บัดนี้สิเอาออกกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมนูเป็นของแม่บ้านสายล่าครับ เพิ่นอยากกินครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ บ่ต้อง เสียเวลา เปลืองเฟือง
เปลืองเฟืองครับ
<laughs> เฮาก็ใส่ปี๊บนะคะ
ถือว่าผ่านครับ
โอเค
ยังไงมันจะซื้ออุปกรณ์ยังไงบ้า มันก็มีเงิน
มันต้อง